สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรีวิวจัง by ต้อมนะคะ วันนี้เราจะพามาล่องแก่งนะคะ ในแม่น้ำแม่ละเมาจังหวัดตากค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ ว่าจะสนุกแค่ไหน ส่วนความแรงของระดับน้ำที่นี่นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณระดับ 1 หรือระดับ 2 เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมาจอด เพราะว่ามันมีกิ่งไม้มาขวางเรือมันข้ามมาไม่ได้นะคะ ทุกคนก็เลยลงแล้วก็เดินเลาะมาตามเนี้ยค่ะ แล้วทางคือแบบเป็นแบบนี้ แล้วคือลื่นรองเท้าขาดไปเลย นี่ แต่ว่าสนุกมาก และแล้วต่อจากนี้เราก็จะเป็น รองเท้าเปล่าค่ะ รองเท้ามันเลอะไม่เป็นไรเนาะ ลุงมันไม่ลึกหรอกหนูรู้ อันนี้คือเวลาเราล่องนี่คือเห็นบอกว่ามีจับปลาแล้วก็เก็บผักด้วยเหรอคะพี่
มีครับ
เป็นเก็บปลาอะไรคะ
ปลากระทิงปลาดุกปลาช่อนครับ
ตกจากในน้ำนี้เลย
ในน้ำเลยครับเก็บในน้ำมาขึ้นมา
ใช้อะไรคะ
ใช้ข่ายตะข่ายครับ
ตาข่าย แล้วก็เอาไปทำกับข้าว
ทำกับข้าวกินนะครับ
แล้วอย่างผักนี่
ผัก
รอบๆนี่เป็นผักอะไรบ้างคะ
กูดผักกูดไอ้ มะเดื่อกระถินครับ เรากินได้ครับ
กินได้หมดเลย
กินได้หมดเลยครับ
ผักกูดที่นี่คืออ้วนมาก
อ้วนมันอุดม
ดูดิ พี่ก็บอกมันอะไรนะคะ อุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวเราทำกับข้าววันนี้เขาจะทำเป็นแกงส้มอะไรนะคะพี่ แกงส้มผักกูด
แกงส้มผักกูดใส่ปลา
ใส่ปลาเป็นของแบบอาหารแบบ
อาหาร
พื้นถิ่นของที่นี่เลย
พื้นถิ่นพื้นถิ่น
มันต้องล้ำ
อร่อย
ล้ำกับพี่
ลำไม่ลำก็ฟ้อน
อ๋อไม่ล้ำก็ฟ้อนเล่นมุกด้วย จะมาตีด้วยผักกูดเลย หมูปิ้ง อ๋อแล้วเราก็กินข้าวในกระบอกไม้ไผ่ค่ะ
อันนี้ข้าวสวยจังเลย
หอม นี่เป็นปลากระทิง ที่ จับมาได้จากในน้ำ ตัวมันยาวนะ ข้างในเนื้อมันจะสีขาว อร่อย เป็นอันนี้เป็นแกงส้มผักกูด ที่เราไปเด็ดมา
น้ำพริกเป็นน้ำพริกกุ้งแห้งจาก อันดามันครับ
อร่อย
ก็คือ
รอให้ไปหาขอบฟ้าทะเลดวงดาวบอกเราให้รีบไปแสงตะวันหาดทรายสายน้ำก็ยังรอเราออกเดินไปด้วยกันนะ อยากจะชวนเธอออก